โอ สองสอง ครับประกาศเกี่ยวกับการจัดซื้อจ้างจัดหาพัสดุครับเป็นการจัดซื้อจ้างในปี หกห้า ครับประกาศตัวนี้นะครับห้ามเอาไปปนกับประกาศอื่นห้ามเอาไปปนกับข่าวกิจกรรมห้ามเอาไปปนกับข่าว ทั่วไปนะครับจะต้องเป็น หน้าลิงก์ที่มีการลงข่าวสารต่างๆนะครับอัปเดตตลอดเป็นภาพรวมของของหน้าต่างตัวนั้นนะครับนึกออกไหมครับอย่างเอ่ออย่างอย่างของหนองสำโรงเองเนี่ยนะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะจะเป็นแบบนี้ลงเฉพาะเกี่ยวกับการจัดซื้อจ้างเลย เห็นไหมครับเอาลงข้อมูลรวมนะครับตัว ตัว ยู อาร์ แอล ที่สองเนี่ยเอาหน้าต่างที่มันรวมๆในหลายประกาศเนี่ยเอามาต่อ ยู อาร์ แอล แรกก็คือเหมือนเดิมทุกทุกเหมือนเหมือนกับทุกตัวคือ ยู อาร์ แอล ของหน้าโฮมใช่ไหมครับนี่คือ ยู อาร์ แอล ที่สองนะที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย นะครับก็คือการประกาศจัดซื้อจัดจ้างเฉพาะเดือนตัวนี้เลยทุกประกาศเลยนะครับ โอเคไหมครับเห็นไหมฮะมันก็จะทำให้เขาเห็นว่าอ๋อมีการอัปเดตตลอดนะครับต้องมีการอัปเดตตลอด แล้วถ้าพัสดุแจ้งมาว่า ทุกวันนี้เขาประกาศใน อี จี พี อันนั้นเป็นเรื่อง อี จี พี ครับ อันนี้มันเป็นเรื่อง ไอ ที เอ เรากำลังตรวจ ไอ ที เอ เราไม่ได้ตรวจ อี จี พี อักษรย่ออะไรเหลือเกินนะครับงง <laughs> โอเคไหมครับต้องปรับทัศนคติ ให้ตรงกันนะว่ากำลังตรวจ ไอ ที เอ เพราะฉะนั้นให้เอามาลงนะครับให้เอามาลง ประกาศจัดซื้อจ้างนะครับต่างๆนะฮะ